แกงส้มจ้าน้องๆ วันนี้แม่แกงส้มเลี้ยงนะวันนี้ แกงส้มใส่ปลาทับทิมทอด แกงส้ม ใส่หัวไชเท้า ใส่หัวไชเท้าแล้วก็ดอกกระลาม แล้วก็ผักกาดขาว แกงส้มผักรวม ดูสิน้ำแกง น้ำแกงส้มเป็นตาแซบ ก็แดงๆแบบนี้แต่ไม่เผ็ดมากอะ่ะ เพราะแม่ก็ไม่ชอบเผ็ดมากเกิน ก็นี่ ปลา ปลาทอดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวใส่ไว้ข้างหน้าเลย จ้า แกงส้ม เดี๋ยวนี้พอแกงส้มแล้วใส่ปลาสดๆลงไปลูกไม่กิน ลูกไม่ชอบ ถ้าลูกไม่ชอบแล้วหม้อนี้แม่ไม่รู้จะเอาไปไหนอะ ก็ต้องทำที่ลูกชอบ อุ้ย อันนี้ใหญ่จังเลย จ้าน้องๆ วันนี้แกงส้มจ้า ใส่หัวไชเท้า ผัก ผักกาดขาวลุย ดอกกระหล่ำ ใส่หลายแบบหลายอย่าง แล้วก็นี่ เดี๋ยวแม่จะใส่ปลาไว้ข้างบน ถ้าไม่ใส่ลงไปน้ำแกงก็จะไม่หอมปลา เดี๋ยวแม่จะใส่ไว้ข้างบนบนเนาะ เขาจะได้ตักไปตักมาจะได้ไม่เปื่อยไม่เละ นี่ไง ปลาทับทิมทอด ใส่เป็นปลาทอดแล้วก็จะไม่เละไง ถ้าใส่เป็นปลาสดๆลงไปแล้วเละๆลูกไม่ชอบ มาจ้า วันนี้แกงส้มจ้า แกงส้มปลาทอด เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวก็เอาไว้อย่างนี้เลย แล้วใครจะทานก็มาตักเอาไป จ้าน้องๆมาจ้า วันนี้แม่แกงส้มดูสิเต็มขอบเลย เดี๋ยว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 เอ่อ หม้อ หม้อเบอร์ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบหก เต็มหม้อ จ้า แกงส้มร้อนๆจ้า เชิญนะคะน้องๆ ใครอยากแซบมาเลยวันนี้อยากแซบ แซบนัว ไม่ถึงกับเผ็ดมากเพราะแม่ใส่พริกแกงธรรมดา แล้วพริกแกงใต้นะ อร่อยอยู่แต่ว่าลูกสาวจะแกงเอามาเผื่อแม่กิน เพราะว่าลุงไม่ชอบเผ็ดมาก น้องอ้อยแกซื้อให้มาดูสิ โอ้โห มีน้ำจิตน้ำใจ ซื้อส่งมาให้แกงส้ม แกงเผ็ดสองอย่าง แต่นี่นะพริกแกงนี่แม่ปั่นเองนะ ใช้แต่พริกเม็ดใหญ่ล้วนๆ พริกจินดา แดงแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ จ้า เท่านี้ก่อนนะคะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ มาค่ะ แม่มาลีเลี้ยงแกงส้มนะคะวันนี้ แม่มาลีเลี้ยงแกงส้ม